ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกทุกท่านเนาะ
มาสิจะ
เปิดภาพบรรยากาศมาก็สิเห็นนางเอกน้อยนางเอกใหญ่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บอก
โรงเรียน
เป็นหยังโรงเรียนเป็นหยัง
หยุด
หยุด
วันศุกร์ไป
โรงเรียนหยุด หยุดกะทันหันพี่น้องเอ้ยหยุดบุญน่ะนะเพิ่นบ้านครูอาจารย์เพิ่นมีบุญเอาบุญก็เลยหยุดพาลูกศิษย์ลูกหาหยุดหนึ่งวัน ไปวันศุกร์ว่าซั่น
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันพุธพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดหยังก่อนน่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมาห่อกาบห่อกาบอีกรอบสองพี่น้องรอบสุดท้ายเบิดแล้วบัด
รอบที่สองเป็นรอบสุดท้ายในรอบปีเนาะ
บ่มีแล้ว
ในรอบปีนี้นะห่อกาบมักสาลีห่อหวานหวานกาบข้าวโพดเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมกันพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนก็อาจจะได้เบิ่งแหละเนาะอาจจะได้เบิ่งได้ชมแหละก็เอาไปเฮ็ดไปลองพี่น้องเอ้ยวิธีเฮ็ดเนาะไปเฮ็ดไปลองเฮ็ดกินเองว่าซั่นซะถ้าผู้ใดบ่อยากซื้อกินก็ดีเอาที่สบายใจก็แล้วกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยนางจินดามาขูดมะพร้าวให้
มันมันยังหาซื้อยากของเขาอยู่หอบที่
ขูดมะพร้าวให้นางจินดา
ห่อกาบห่อกาบ เสียงก็แหบยังสิกินห่อกาบอยู่
ไอ้วันลูกสาวไปเฮ็ดซอยพี่น้องรายงานสภาพอากาศเนาะฮ้อน
ถึงนะ
ฮ้อนฮ้อน
นี่เอาบ่แม่ไรแบบนี้นี่
แดดเป รี้ยงๆแดดแหมๆ
เอาเออเอาเอาเอามันบอดอันขาดแล้วใบมันงาม
เป็นผู้สาวขูดมะพร้าวเด้อพี่น้องเอ้ยบางอย่างข้างคักแท้เนาะ บ่แม่นหมากข้าวโพดเจ้าของดอกหมากข้าวโพดซื้อมาพี่น้องเอ้ย ซื้อเขาเจ้ามาซื้อแปดสิบบาทนี่นะซื้อสามพันกีบ ซื้อสองหมื่นกีบ ได้ติน้ำมัน
มันบ่มี ไปเสียทางค่าน้ำมันเลยคือ เด็กเด็ก นะ
ปอกกาบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ จากที่ปอกกาบมันออกแล้วมา ผ่านเอาเม็ดมัน ผ่านเอาในมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาแต่ในเด้ แกนมันบ่เอาได้พี่น้อง
ในกับเม็ดอันเดียวกันเลย
อืมในกับเม็ด อันเดียวกันแต่ว่าเอิ้นคนละอย่าง อืม ข้าวโพดยังมอยหลายกะดอกพี่น้อง เอ้าเขาสิไปพรใส่สารน่ะจินดา
สิเป็นเดินนี่ติ มื้อนี้ที่เท่าไหร่ ที่สิบบ่
นั่นไง สี่สิบ
คนม่วงติ
คนม่วงมาอื่น โอ้ยเดินที่พอนะใช่ดิ
ตำหยัง
ตำเขา
ตำข้าวเบื่อพี่น้อง บ่แม่นสิใส่แกงหน่อไม้เด้ ตำใส่ห่อกาบนี่ล่ะ มาเข้าไว้แล้วก็มาตำมันในมันเนี่ยมันมาตำพี่น้อง ตำมันมุน ขั้นตอนต่อไปน่ะ มันขาวๆน่ะมะพร้าวเด้อน่ะเด้อ เบิ่งไปยาวๆเบิ่งไปเพลินๆพี่น้องเอ้ย
อืม อ่ะ กระเด็นกระดอน
ของแนวนี้นะ กินยากพี่น้องเอ้ย เนาะมันเฮ็ดยากมันแบบว่า จั่งใดมันช้าพี่น้องเอ้ย
มันสะ เราเห็ดหยามันสะ
มันยากมันช้ามันหลายขั้นตอน มันบ่คือเราต้มเดะ ปิดมาจากต้นแล้วมาต้มโลดต้มลงหม้อเลยเนาะอันนั้นมันง่าย นี่เออต้องมาแกะกาบมา เอาเม็ดเอาในมันออกต้องมาตำมาไปซังอีกโอ้ แต่มันก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ
หอม
มันแซ่บต่างกันเดะกับเราต้มเราจี่ธรรมดาเนาะ
หอมกาบมัน
เว้าหลายดอกเดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ เบิ่งภาพไปกันแล้วกัน ตำซอยพี่น้องเอ้ย ตำซอยนางก่อน ร่วมด้วยช่วยกันมันจะสิได้กินไวๆ
มันเมื่อยตำ
เอาแนะนำให้พี่น้องเอ้ยถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาแหละสบายที่สุด สะดวกสบายที่สุดแต่มัน
ที่เป็นหน้า
ถ้าปั่นเอานี่มันสิเป็นน้ำพี่น้องเอ้ยมัน
ห่อยาก
แบบแบบว่าปั่นบ่ต้องปั่นละเอียดนะปั่นตื้อตื้อจักบาทสองบาทกด กดเป็นจังหวะไปนะพี่น้อง ถ้าว่ามันละมันมันละเอียดหน่อยหนึ่งแหละพอนะบ่ต้องเอาเป็นน้ำมาก กดแบบตื้อ ตื้อนั่น ดีคือกันได้ เอาบ่มีที่เครื่องปั่น <laughs> เอาบัดบ่มีเครื่องปั่นพี่น้องเอ้ย แต่ตำเอามันก็สิแซ่บอยู่ครับว่า มันเข้ากัน
ตำนะแซ่บตำนะแซ่บกว่าปั่น
มันเข้าเนื้อเข้าน้ำพี่น้อง
แนวมัน แนวมัน คือกับแจ่วขีดเนี่ยไปปั่นมันก็แซ่บ
คลิปนี้นะคลิปห่อกาบเนี่ยเราเฮ็ดไปแล้วคลิปหนึ่งได้พี่น้องเลย คลิปอันต้นๆพู้นแล้ว ต้นๆใน ต้นๆปีหรือว่าต้นๆฤดูเก็บเกี่ยวหมากสาลีนั่น
ส่วนกระโพดหลาย
อืมช่วงข้าวโพดหลายๆนั่นเราเฮ็ดไปแล้วคลิปหนึ่ง
อันนี้บ่มีแล้ว
ที่นี่ก็เบิดแล้วพี่น้องเลย ปีหน้าปีในพุ่นละบัดนี้ ให้มักตำนะมาตำนำกันเด้อพี่น้อง เพิ่มความหวานมันลงไปพี่น้องเลย ที่จริงหมากสาลี่มันก็หวานอยู่แล้วแหละแต่ว่าเพิ่มความหวานเพิ่มความแซ่บมันนั่นแหละ
มักสลีมันหวานนะมันแซ่บ มักสลีผัดน้ำผึ้ง
ใส่เกลืออีก
ใส่เกลือลงไปจังหน่อย
เพิ่มรสชาติ
จะได้หวานเจ็บแซ่บ
ตำบาด คือเขาเว้าหั่นล่ะถ้าผู้ใดมีเครื่องปั่นน่ะพี่น้องอยากเฮ็ดกินน่ะนะ เฮ็ดกินหรือว่าเฮ็ดทานเจ้าของหั่นล่ะ เนาะ ภาษาสุภาพได้คำว่าทานน่ะพี่น้องเอ้ยภาษาผู้ดีเพิ่นเด้อภาษาบ้านนอกเราน่ะกิน บ่แม่นคำว่าทาน <laughs> บ่แม่นสิว่าทาน <laughs> ผู้ที่ตายอะมันบ่แม่นแนวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยความหมายน่ะบ่แม่นแนวนั้น เนาะ คนที่อยากเฮ็ดทานกินในเรือนในซานหั้นนะว่าซั่นซะ ใส่เครื่องปั่นน่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องโลดใส่น้ำตาลใส่หยังลงไปแล้วก็ปั่นคือเราเว้าหั้นแหละกดตื้อตื้อเอา ถ้าผู้บ่อยากตำหว่า อันนี้นะคือเพิ่มความหวานมันลงไปเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็สิเพิ่มความมันมันลงไปอีกพี่น้อง หวานมันกลมกล่อมบาด
สุดยอด เป็นหวาน
เพิ่มความมันมันลงไปบาดนี้พี่น้อง หวานมัน
ผมสิเพิ่นมักกันเนาะ
อืม
บ่เหลือมันก็ไปหลาย
เฮ็ดบางไดนี่ก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
ทำนี่นะ
เฮาเฮ็ดรอบก่อนก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
หลายคน
เบิดบ่พอกินพี่น้องกินได้คาบเดียว
เขากินเขากินได้เท่าเดียว
หลายคน หลายคน
เอื้อยน้องหลาย
ไอ้น้องลูกหลานหลาย
เอื้อยน้องหลาย มีแต่พี่น้องเอื้อยน้องมันบ่อยู่ดอก
ญาติพี่น้อง
เอื้อยไอ้น้องมันบ่ค่อยอยู่กันดอก
ไงพี่น้องสีสันหน้าตาน่ากินบ่ ยังบ่แล้วได้นี่ยังสิไปห่ออยู่ห่อกาบพุ่นแหละ สิมานึ่งอีกทีหนึ่ง อืม อืม ใหญ่เฮ็ดหยังแม่ใหญ่
ปลอดปลอด ตำหูก
กันเลาะตำฮูก
เอ อตำหูกตำเสื้อแพ้เชื่อ
กันนั่ง
แพ้ตัดเชื่อให้ลูกให้หลาน
นั่งคักคือ
ลูกหลาน
อายุ
หยังนี่เลย
อยากได้
ร้อยหนึ่งยังตับปลาหลอดได้นะ
อืม
นั่งคักคือหยังนี่นั่งกับ
ลูกหลานอยากได้
ร้อยหนึ่ง
พื้นเนาะ
เชื่อ
ยังเจ็ดสิบแปดหกอะไร
ตำแพ้ตัดเชื่อ
เจ็ดสิบไปเลย
อะไรมันคือบ่เอาอันนั้นอะไร
เจ็ดสิบเน่เจ็ดสิบแปดปีแหละ
เอาชึงน่ะ มันดึงมาน้ำได้
แม่เป็นผู้ปั่นหลอดพี่น้อง
บ่ น้ำมันสิบ่เฮงออกสันไผสันมันสันไผสันมัน
ลูกสาวเป็นผู้ตำ
เอาซึ่งตัวที่มาหนึ่งจะมาหน่อยซึ่งไอ้หนุ่มมันน้อย
เอาขี้ข้า เอาไปแม่เอาเอาเอา
น้ำเย็นติ
นี่นี่นี่ โอ้ยยังไงเด็กกระโดดเลย เอามาพี่
เอาพอสิ
มาห่อกาบพี่น้องเลย
ใส่ลงดู
โอ้ย นี่แป้งหน่อยคันขัน งามโคตรน่ะ
ยับมาลูกละมาเบิ่งห่อนี่แม่ห่อนี่เบิ่งนี่ไว้
โอ้ยอันนี้มันอันนี้นี่นี่
ยับมาลูก ยับมานี่แม่ห่อนี่ให้เบิ่ง
อันนี้นะแม่หมอเลิมพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนบ่ฮู้เนาะ แม่บ่าวเสลิมพลกับแม่บ่าวลาม แม่บ่าวลามเนี่ยพี่น้องเอ้ย
รามกับเดิมกันเดียวกันแหละ
อืม
แม่เดียวกัน
อันนั้นน้องบ่าว
คนขี้หาย
น้องบ่าวเลิม
โอ้สวัสดีอ่ะเป็นก่อน ตายจ้ะ
ไข่
ถุงยางถุงยีนเป็นไปก็ได้
มันบ่หอมเนาะ ไปเบิดแล้วเฮา
ต้องประคับดี
นี่เด้อพี่น้องข้าวโพดห่อกาบนะ <laughs> ห่อตั้งแต่เช้าพี่น้องจนค่ำจนมืดบัดนี้ เดี๋ยวเราจังมีเวลาได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยเราไปเวียกมาเลยบ่มีเวลาถ่ายจริงมันแล้วแต่เว้นพู้นแหละเนาะเหลือส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ที่เหลือเบิด
นี่ ที่เหลือน่ะเบิดแล้วเหลือแต่ส่ำนี้ สี่ห้าหกเจ็ดห่อนี่แหละพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือคลิปขั้นตอนและก็วิธีการเฮ็ดห่อกาบข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
โอเค
หวานกาบข้าวโพดว่าซั่นซะเนาะ อืมต่อไป <coughs> ไปมักไอ้ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยตามสูตรนั่นแหละเนาะถ้าไป แบบว่าอยากเฮ็ดกินเองบ่อยากซื้อเพิ่นหั้นนะก็เฮ็ดตามสูตรเฮานี่ล่ะเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณที่ติดตามเราทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่อะไรเนาะ มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ่ให้ซวยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วสบายดี